ภักดีจงโชคดี 3 2 1 ไป ไปยันมา ไป อีกนิดเดียว เอ้ย ตึง ตึงแล้ว โอดมันฮา โอ้ย บั้งไฟว่าหนังฐานเลย ยันเลยปล่อยบั้งไฟแฮงนะครับ เอ้ย โหดมันฮาสำหรับทีมงานทองภักดี เอ้ย น่าเสียดายนะครับ น่าเสียดาย โอ้โล่เลย เป็นบั้งไฟที่ราคาสูงนะครับ สำหรับทีมงานทองภักดี องศาแบบนี้พี่น้อง ทำดีที่สุดนะครับ สำหรับทีมงานทองภักดีจากบ้านหนองแอวมอง อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ของฝากต้อนพี่ต้อนน้อง เป็นเลขหมายปลายทางที่สูงมากๆ นะครับ สูงมากๆ แต่องศาบั้งไฟนั้นบ่สูงนะครับ แต่ศูนย์เวลาบ่ได้ดูถูกอาจารย์สร้างนะครับ ให้เวลาเพิ่นอีกจักหน้อยนะครับ จังสิเชิญนะครับ <laughs> โอ้ย อ้าว บ่ได้เป็นหยังนะครับพี่น้อง บ่ได้เป็นหยังนะครับ สู้แล้วสู้บ่ไหวก็บ่เป็นหยัง นั่นคือเรื่องของบั้งไฟ ให้กำลังใจอาจารย์สร้างในบั้งในลำดับต่อไป กราบขอประทานอภัยอ้ายยัน สร้างสังนะครับ พร้อมทั้งทีมงาน เพราะว่าเป็นบั้งไฟที่เลขหมายปลายทางมันสูงเหลือเกิน เกือบสูงเหลือเกินนะครับ เจ้าก็คือสิเจ้าบ่ได้ดอก ปาฏิหาริย์บ่มีจริงนะครับ เชิญรับประทาน เอ้ย เสียดายนะครับ คือบั้งไฟทำงานบ่สมบูรณ์ ไปสะดุดในเบื้องปลาย ครับ เอาบั้งไฟเพิ่นได้เสียค่าหาง ผู้นำเข้าเสียค่าหางเลยเด้อ เสียค่าหางเนี่ยนะครับ ค่าสมัคร เพราะว่ามีรางวัลนะครับ
หัวหน้าตุ๊กขออนุญาตสักครู่หนึ่ง
เสียค่าหางเนี่ยนะครับหางละ 1,000 บาทนะครับเพราะว่ามีรางวัลติดปลายน่วมนะครับ เป็นค่าน้ำมันรถ
นะครับขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับไม่ทราบว่าได้ยิน จากหน่วยประชาสัมพันธ์หรือไม่
ขอบคุณเจ้านาย
พี่น้องที่เคารพยิ่งครับ
ท่านนายกเกียรติศักดิ์นะครับโตพุ่ม
ในช่วงเวลานี้
นำ
ซึ่งเป็นวันด
ขอีงฝากมาฝากศูนย์เวลา
ของพี่น้องชาวตำบล
ปีนากับผมได้
ท่านนายกณรงค์ขันแข็งนะครับอดีตผู้รับตำแหน่ง
มัดจำจองจับเวลาแล้วครับเจ้านายเนาะ
เดินทางมาช่วยงานของพี่น้องชาวตำบลหนองหมื่นถ่านของพวกเรา
บรรลุธงนะครับ ขอทางนะครับขอทางไป นั่งต่อ190ผ่านไป รอบความเป็นจริงสำหรับทีมงานทองภักดีนะครับ ปาฏิหาริย์บ่มีจริงตรง ฝาขาวนะครับ บังไฟบางนี้ ไต่เลข300แล้วพี่น้องเด้อแจ้งพี่แจ้งน้องนะครับ นี่ผมมักจะมือต่อนี่จะได้ ไงหนามันนะครับ เสียดายนะครับเสียดายทีมงานทองภักดี ทำดีที่สุดเอาไปท้ายมือต่อในหลาคำแพงไหม เสียดาย เอาฝากขาวแจงก่อนยังไงนี่สุดท้ายนี่พี่น้อง240ผ่านไป สู่แล้วสู่บ่ไหวสำหรับทีมงานทองภักดีอันท้ายมือต่อนะครับผมจะส่งไปเมียผมเบิ้งมือแรกนะครับ เอาเบิ้งอันนี้น้ำเด้อ นี่ไอ้สิว่าอิจฉามาละลามาแรง เวลา265ทองภักดี